โอ้มันยังหย่อยจะหัววะ นะครับตอนนี้เราเข้ามาถึงบรรยากาศในถ้ำ ดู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  ทีมงาน ตอนนี้อากาศ หายใจบ่อยากออกครับจังไหน ลงเบอร์ อ่ะเดี๋ยวขอไปเบิ่งข้างในกัน ซื้ออันนี้มาไหว้พระด้วย เฮ้ยทางออกเดี๋ยวเดี๋ยว มามามาตามหาเด็กหน่อยลงถ้ำแมันวะ
ใจคือหาใจบ่
ฮะ มาตามหาเด็กหน่อยลงถ้ำ ติดถ้ำ เขานางนอน
หาหมูป่านี่หาหมู
โอ้ไปหลายทางเลยไปหลายทางอย่างดีเลยเนี่ย
สับสนอ่ะ
บรรยากาศ อืม ทำยังนะทำยังนะทำเขาบิน
เออ โคตรงามเลย
อืม
เป็นยังวะ เป็นดินเหรอหรือหิน
งามมันเลย
อ๋อเป็นหิน
หึ
นี่หินนี่
น้ำมันย่อยลง
อืมอัพเหือเหือออกเลยวะ
เป็นหินเพชรนะนะ
อืม เห็นเดี๋ยวว่าเขาเอาไปกระเบื้องอะไรเลย
เป็นเพชรนะ
อืม
เหมือนทำมือ
ลบก็จะไปแค่เรานะ
เฮ้ย เฮ้ยเขาจะเอามาวะ
ไฟฉายเปิดมาไม่มีประโยชน์เลย
ไปยังหรอก
หิมะ โมแมนหรือรังนกรังแอ่นโมแมน
โอ้ยทางแงตัวนี้
อื้อหือ คือบาดผีสิงเนี่ย หัวต่ำไหมดิ อืมเอาคุณปัญญาไปก่อน
โอ้กูจักของไป
ย่านหยัง หึ
อย่างนู้น
จักอ่ะ
ออกคือเซบัน
จักทำฤาษีใช่บุ หึ
เรื่องน้ำที่ไม่เลยมาก
ปึ๊บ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  อ๋อ ปรปรากฏการณ์ธรรมศาสตร์ หินหย่อย ตอนนี้เสือเปียกแล้วแหละครับ
สนับสนุนโดยเงินลุงตู่ห้าพันบาท
ตูหามึงบ่
เอา
ปะธุดงค์ เราต้องเข้าไปหอดเด้ เขาไหวของได้ผู้ไหวทั้งในพุ่น เมื่อกี้จะใส่กันเด้อที่นี่เด้อ ซอกตายเด้อเนี่ย
นี่แรงส้นหินที่อยู่
มุ้ยพัดลมดูดอากาศด้วย ระวังหมื่นนะ ระวังรื่น
ไม่ลื่นได้ระวังหัว
หัวถึงๆก็ระวัง
ก็ทำไงดี
นะครับ นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศไปต่อ ปึ๊บเดี๋ยวไปชมข้างใน นะครับตอนนี้ก็มาเจอทางออกแล้ว ทางออกหรือไฟโอ้ย มีน้ำ มีน้ำย้อยด้วย อืม
โอ้ยล่ม
บรรยากาศ
ปัดไฟ เดี๋ยวมาตั้ง
พัดลมมีอยู่วะนะ
นี่ได้พัดลมนี้พัดลมผ้า
หาพัดลมครับยังหาพัดลม ยังมีแต่พัดลมปากมุ้ย โอ้เหือสัตว์เนาะ ฮะ เฮ็ดให้วายฮะมึง เจ๊ เขาเขาเขาไหว้ตรงไหนครับ ฮะ ยังไม่เห็นฤาษีเลยเนี่ย ฤาษีตาไฟตาเฟยตรงไหนไม่รู้
เดินไปเดินมาจะหลงถ้ำ
นี่ครับ มือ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 ขลาด จักอยู่เสีย น้ำหาหม่องหวายอยู่ มีบุญว่าบ่ได้เห็นวะ
โอ้นี่เขาบอกว่าถ้ำเก่า นี่ออกมาเอง
ไม่ยัง
น้ำย่อยออกไหม
อ๋อน้ำย้อย น้ำย้อยนะครับ แถวภาษากลางเขาก็จะเรียกว่า
น้ำหยด
น้ำหยดลงบน ถ้ำ
อ๋อเจ้าข้างเลย
นะครับ
โน่ อันนี้ข้างโอมอยู่คืออะไรคือแบบ ตกลงมาฮะ
ตอนนี้เรามาเจอพัดลมแล้ว ว้ายขอบคุณ โอ้มียังไหวไหวพัดลมเนี่ยว่าหามึงไหวกูเห็น ห้องที่หก ห้องที่หก กินนรทัศนาก่อน
คนมันร้อนมากนะทุกคน
ไปยังต่อ หกนาทีละ เดี๋ยวนะ เขาในทางออกไปทางใดนะทางออก ฮะ
ทางนี้มันจะ
โอ้มันเหมือนเหมือนเกือบดอกยางพอดี โอ้ โอ้โอ้ย ระวังหัวกระบาล โอ้ใครเดินมาก็ระวังด้วยนะ มึงเนี่ยมึงต่ำเถอะมึงปล่อยใครอยู่ให้ตัวหน่อย ไปได้สบาย อ๋อ นี่ไง อืม โอ้หมวกไปนี่ ขอวางหน่อยเด้อ เนี่ย มาถึงแล้วครับ โอ้น้ำใสอยู่ดีว่ะเนี่ย ปู่พญานาค เดี๋ยว มาไหวก่อน สาธุมันนี่ขน่อยมาไหวด้วยนะสักของพ่อหน่อยทุกทุกคน นะครับ ตอนนี้ เราก็เป็นเสร็จพิธีไหว้ สวยสวยบ่สวยบ่
แม่นบ่นี่เขาเจ้าให้ตั้งหน้า
เออ ไปตั้งน้ำตั้งน้ำกิน
ตั้งหน้า
น้ำเป่ามุ่นไปถือคงถือของ อาจารย์เหมียงอาจารย์เหมียงถือของบ่ นี่เด้อ ไปเห็นมาจะคนนี่หูจักรถเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อ ฮะเดี๋ยวไปเบิ่งย้อนหลังกันเด้อ YouTube เด้อ ส่องอีสานมักมวน สำหรับคลิปนี้ บายบาย